รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแม้วันนี้ฝนจัดหนักตั้งแต่ช่วงสักสายๆเลยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะตกหนักตกนานแค่ไหนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครทุกส่วนทุกฝ่ายที่ช่วยกันเร่งระบายน้ำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับที่ต้องหาทางรับมือกับเรื่องของน้ำท่วมขังในบางพื้นที่เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับมาถึงช่วงการประกาศรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารนะครับคำถามถามว่าข้อใดคือหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยระหว่างข้อ 1 BJC Berry Yuger จำกัดมหาชนหรือจะเป็นข้อ 2 BBL Bank กรุงเทพคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ครับ BBL Bank กรุงเทพคือหุ้นเด่นจากทาง KTB ประเทศไทยและนี่ก็คือรายชื่อ 8 ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีดังมีรายชื่อต่อไปนี้ครับรางวัลที่ 8 ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบียอนรวมสุดยอดธรรมะสุดฮาของพระมหาสมปองตาลบุตโตนะครับได้แก่คุณลัทธพันธ์สุรินทร์รัตน์รางวัลที่ 6 รางวัลที่ 7 ยังคงเป็นหนังสือจากติ๊งบียอนเรื่องเที่ยวเกียวโตครับเที่ยวเกียวโต 2 รางวัลนี้ได้แก่คุณสมบูรณ์เสียงระฆังและคุณพงศวัสดิ์ขำอิ่มนะครับส่วนรางวัลที่ 5 ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบียอนเรื่อง 1 สุดยอดวิธีสู่วิถีร้อยล้านนะครับได้แก่คุณอหนึ่งเศรษฐีสมบัติรางวัลที่ 4 ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบียอนเรื่องรวยหุ้นด้วยระบบผลประโยชน์หรือ VI โดยคุณพิชัยจวลาได้แก่คุณทัพทิมโลสุวรรณนะครับ ส่วนรางวัลที่ 3 ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบียอนเรื่อง Technical Analysis Step by Step โดย Daddy Trader นะครับเล่มนี้ผมชอบอ่านมากที่สุดนะครับรางวัลที่ 3 นี้ได้แก่คุณธนพัฒน์สิทธิพรอนันต์นะครับรางวัลที่ 2 ครับเป็นกระเป๋าพรีเมียมสไตล์สปอร์ตจากซัสโก ซัสโกน้ำมันไทยที่คุณมั่นใจได้แก่ คุณณัฐวุฒิเสรีลม คุณณัฐวุฒิเสรีลม ส่วนรางวัลที่ 1 ครับ รางวัลที่ 1 เป็น gift voucher ที่พักบ้านโดมจูเนียร์2วัน 1 คืน พร้อมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่าน รวมกิจกรรมเครื่องเล่นและสวนน้ำณเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมูลค่ารวม 4,000 บาท ได้แก่ คุณอนุรักษ์อินโต คุณอนุรักษ์อินโตนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 8 ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดี ตรวจสอบรายชื่อได้อีกครั้งหนึ่งได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับ หรือเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.youthcareu.com ก็ได้ และทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนท่านที่พลาดไม่เป็นไร ลุ้นกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ 2 ช่องทางในการติดต่อกับเราโดยตรง วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ง่ายๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ฝากคำถามเรื่องหุ้น เรื่องกองทุนรวม เรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้เชิญได้เลยนะครับ คุณพันนีครับ 7465 ถามหุ้น PTT GC หุ้นของปตท.สผ. หุ้น SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ หุ้น KTB ต้องการซื้อเพื่อลงทุนระยะยาว ซื้อได้ไหม และควรจะเข้าซื้อที่ระดับราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้นะครับคุณพันนี ท่านต่อมาครับคุณสมชาย 0536 ถามว่าไม่ทราบว่ากันกุลราคาตอนนี้เข้าได้หรือยัง สนใจหุ้นกันกุลนะครับ อยากจะเข้าลงทุนหุ้นกันกุลนะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับคุณสมชายนะครับ ท่านต่อมาคุณอรวรรณ7311 บอกว่าสำหรับ SGF ติดอยู่ที่จุด38 เอ๊ะจะหลุดไหม แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ CKPถ้าจะเข้าไปรับเนี่ย รับที่แนวต้านแนวรับที่เท่าไหร่ดีนะครับสำหรับ CKP คุณอรวรรณนะครับ ผมรีบจัดคิวให้ด่วนเลยครับคุณอรวรรณท่านต่อมานะครับ คุณกัลยาพรฝากคำถามมายังรอเรื่อง IFEC อยู่นะคะ จะไปรอดไหมเนี่ยนะครับ แล้วก็ B อาเซียนของ BBL เป็นอย่างไร B อาเซียนของ BBL จะมีทั้งกองปกติ แล้วก็มี B อาเซียน RMF ที่ขายอยู่ณขณะนี้ด้วยนะครับ ตัว B อาเซียนกองปกติเนี่ยออกมาได้ประมาณสักปีหนึ่งผลตอบแทนย้อนหลังก็ประมาณสัก 9% นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกัน แล้วก็มีให้เลือกทั้งกองปกติ แล้วก็ B อาเซียน RMF ด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจ ในช่วงระยะเวลาแบบนี้กันละกันนะครับคุณกัลยาพรเอาละครับช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับไปติดตามดูเทรนด์แนวโน้มตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรในภาวะตลาดแบบนี้นะครับใช้กลยุทธ์ไหนดีและบริษัทไหนจะเป็นหุ้นเด่นในมุมมองจากทาง เคจีไอ ประเทศไทยผมเชิญคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณสุโชติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นออกอากาศได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
โอ้นักวิเคราะห์ Money Plus Money Shot เนี่ยตระกูลอเยอะมากนะครับ
ครับ
อ้วนอูดอันโอ้โหเพียบเลยนะแต่มอม้าอย่างมิงนี่ยังไม่เคยมีเลยฮะ
ครับ
ตกลงคุณผู้ฟังครับถ้าได้ยินคำว่าคุณมิ้งคุณมิ้งก็คือคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ของเรานั่นเองนะครับเอาละครับคุณมิ้งครับ
ครับ
มาดูแนวโน้มตลาดกันหน่อยนะครับวันนี้จะแกว่งกว้างแกว่งแคบแค่ไหนครับคุณมิ้ง
ครับสำหรับตัวภาพรวมตลาดเบื้องต้นก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยราคาน้ำมันปรับลงมาค่อนข้างแรง
ใช่
ถูก sell on fact
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยบังเอิญตลาดหุ้นไทยก็ถูกถ่วงด้วยน้ำมันค่อนข้างเยอะกลุ่มพลังงานนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าภาพรวมต่างๆไม่ได้มีอะไรเป็นลบนะแต่ว่าตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยอาจจะถูกการ cap การขึ้นได้บ้าง
อืม
หลังจากที่แรลลี่ขึ้นมาหลายวันติด
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจนถึงสัปดาห์หน้านะครับทาง Research KGI มองว่าน่าจะเป็นการแกว่งตัวออกข้างแบบแคบๆนะครับ
เทรนด์แนวโน้มจะเป็นแกว่งตัวในแนวกว้างอย่างแคบๆจะเป็นรูปแบบ sideway เหรอครับ
ใช่ จะเป็นลักษณะ sideway ออกข้างครับ
นะฮะกรอบแนวต้านด้านบนกับกรอบแนวรับด้านล่างจะกว้างจะแคบสักแค่ไหนครับ
กรอบแนวต้านด้านบนนะฮะผมมองไว้ที่บริเวณ 1,575 แนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ 1,560 นะครับ
ถ้าทะลุ1575ขึ้นไปข้างบนได้เนี่ยป้ายต่อไปจะไปเจอกันแถวไหนครับ
ครับถ้าทะลุที่บริเวณ 1575 นะครับในทางเทคนิคนะครับก็สอดคล้องกับในทางพื้นฐานด้วยนะครับเรามองไว้ที่บริเวณ
อืม
1,590 นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะคิดเป็น
อืม
PE ที่ประมาณ 16 เท่า
ครับ
คือถือว่าอยู่ในระดับที่แพงกว่าก่อนหน้านี้
อ่า
เราเชื่อว่าน่าจะเป็นระดับที่นักลงทุนที่กำไรก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยที่ลงไปซื้อช้อนซื้อข้างล่าง
ครับ ครับ
น่าจะมีแรงขายบ้างในระดับตรงนั้นนะครับ
จะเป็นแนวขายหนาแน่นเลยถ้าสามารถขึ้นไปแตะแถวแถว1590ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวต้านด้านบน2แนวนะครับ
ครับ
1575และถ้าทะลุขึ้นไปได้อาจเห็น1590นะครับ
ใช่ครับ
แล้วแนวรับด้านล่างล่ะครับคุณมิ้ง
ครับแนวรับนะครับมองเอาไว้ที่บริเวณ 1,560 นะครับ
ครับนะ1,560 จะเป็นกรอบแนวรับด้านล่างนะครับ
ครับ
ถ้ามีการไซด์เวย์ตามกรอบแนวรับแนวต้านตามนี้แล้วกลยุทธ์ของรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยนะครับงัดกลยุทธ์ไหนมาใช้ดีถ้าทะลุ 1575 ทำยังไงครับคุณมิ้ง
ครับเนื่องจากว่าเป็นภาพของการ sideway นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าทะลุกรอบแนวรับแนวต้านเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีแรงซื้อแรงขายตามมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าทะลุกรอบแนวต้าน
ครับ
1575 สำหรับคนที่มีหุ้นอยู่ Let Profit Run
ถ้ามีหุ้นอยู่ทะลุ 1575 ยังไม่ต้องรีบขายนะ
ครับ
ให้ถือต่อ Let Profit Run นะครับถือต่อไปนะครับ
ครับ ครับถือต่อนะครับมองว่าน่าจะทดสอบใกล้ๆบริเวณ 1,590 จุดได้ถือเป็นจุดขายสำหรับคนเล่นเก็งกำไรสั้น
แล้วค่อยไปขายแถวๆ1590สำหรับคนเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนเล่นกลางยาวยังถือต่อได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเล่นกลางยาวนะครับผมมองว่าด้วยเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยนะครับน่าจะทำให้ยังคงถือหุ้นระดับ Big Cap น่าจะยังพอถือได้อยู่
ครับ
นะครับ
ในทางตรงกันข้ามเกิดนะปรับตัวลดลงมาแถวแถวแนวต้านนะครับถ้าหลุด1560ทำยังไงดีครับถ้ามีหุ้นอยู่
ครับในกรณีที่หลุด 1560 นะครับตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นแนวรับสำคัญ2แนวเลย นะครับทั้งในเชิงของ trend line ขาขึ้นรอบนี้เล็กๆนะครับแล้วก็เป็นแนวรับสำคัญด้วยนะครับเป็นกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยของเขาเพราะฉะนั้นการหลุด
ครับ
1560 ถือว่ามีนัยยะสำคัญพอสมควร
ครับ
นะครับถ้ามีหุ้นอยู่ในพอร์ตอาจจะถือต่อได้แต่สำหรับคนเล่นสั้น
ครับ
อาจจะขายออกมาบางส่วน นะครับเพื่อลดความเสี่ยงลงบ้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีหลุด 1560 wait and see รอก่อน
ถ้าหลุด1560ลงมายังไม่ต้องรีบซื้อใช่ไหมครับ
ครับรอก่อนนะครับ
สำหรับคนยังไม่มีหุ้นนะ
ครับ
สำหรับคนมีอยู่แล้วเล่นสั้นเนี่ยถ้าหลุด1560ลงมาก็ขายออกบางส่วน
ครับ
แต่ถ้าเล่นกลางยาวเนี่ยยังกัดฟันถือได้
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ครับ
ส่วนคนที่ยังไม่มีหุ้นนะครับหลุด1560ลงมายังไม่ต้องรีบซื้อ
ครับ
ให้ wait and see ก่อนนะครับ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมมองแนวรับถัดไปเนี่ยอาจจะบริเวณ
นี่ ครับ
1,550 นะฮะแต่พอถ้าหลุด 1560 ปุ๊บเนี่ยกังวลในเรื่องแรงขายสักนิดนึง
ครับ
นะครับผมกลัวว่า 1550 อาจจะมีแรงที่ผลักลงมาอีกสักระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเข้ารอสร้างฐานก่อนก็ได้นะครับ
ครับเอาละครับนี่ก็เป็นแนวโน้มนะครับมองเทรนด์ว่าจะเป็น sideway นะครับกลยุทธ์ก็คือถ้าทะลุ1575ขึ้นไป
ครับ
Let Profit Run และค่อยไปขายแถวๆ1590ในทางตรงกันข้ามถ้าหลุดลงมาจาก1560เล่นสั้นก็ขายออกบางส่วนแต่ถ้าเล่นกลางยาวเนี่ยยังถือได้แต่ให้ชะลอการลงทุน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ส่วนคนที่ยังไม่มีหลุด1560ลงมาก็ยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับทีนี้มาดูปัจจัยภายนอกก่อนดีกว่า
ครับ
ปัจจัยภายนอกหลักๆที่น่าจะส่งผลต่อเนื่องต่อตลาดหุ้นบ้านเราเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยจะกดดันแค่ระยะสั้นๆหรือว่าจะมีผลแค่ไหนครับคุณมิ้งครับ
ครับ ครับสำหรับราคาน้ำมันนะฮะถูก sell on fact ลงมาค่อนข้างหนักนะครับเมื่อคืนวันนี้นะครับเชื่อว่าแรงขายตรงนี้น่าจะยังคงต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งแต่คงจะไม่ได้มากกว่านี้เท่าไหร่นักแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้ามองภาพรวมในเรื่อง supply น้ำมันเนี่ยจะเห็นว่ามีทาง OPEC ก็คือยืดการลดกำลังการผลิตต่อเนื่องออกไป
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ลดเพิ่ม นะฮะซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คนขายกันออกมา
ครับ
นะครับไม่ได้ลดเพิ่มเพียงแต่ยืดเวลาออกไป นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกว่ามีการยืดเวลาออกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นมองดาวไซด์ของราคาน้ำมันอาจจะไม่ได้ลงไปมากกว่านี้อีกเท่าไหร่นัก นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ฟื้น
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเพียงแค่ปัจจัยกดดันหุ้นพลังงานในระยะสั้นๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับน่าจะกดดันในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้า
ประมาณ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะเป็นปัจจัยกดดันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาละครับทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับคำถามของคุณผู้ฟังฝากเข้ามาอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับ
ครับ
ฝากเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณอู๊ดครับคุณอู๊ดพานุชิตอยากให้แนะนำแนวต้านของ PDG หน่อยครับ
ครับ
และอยากรู้ด้วยว่าแนวโน้ม Q2 Q3 แนวโน้มจะเป็นอย่างไรยังสวยอยู่หรือเปล่าสามารถถือได้ยาวๆไหมสำหรับ PDG พอดดิจิจำกัดมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ครับคุณมิ้งครับ
ครับถ้ามาดูในเชิงของกราฟทางเทคนิค
ครับ
นะครับเป็นหลักก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการไซด์เวย์ออกข้างและแกว่งขึ้น
ไซด์เวย์ออกข้างแล้วแกว่งขึ้น
มีแนวโน้มนะฮะถ้ายืนเหนือบริเวณ 4.40 บาทได้
ถ้ายืนอยู่เหนือ 4.40 บาทได้ทำไงครับ
น่าจะมีการแกว่งขึ้นทดสอบแนวต้าน 4.6 และ 4.9
ถ้าผ่านแนวต้าน 4.40 บาทได้มีโอกาสผ่านไปที่
ครับครับ
4.60 บาทถึง 4.90 บาทได้นะ
ใช่ครับ
สำหรับตัวพอดิจินะครับ
ครับก็จะเป็นแนวต้าน trend line ของเขานะตรงบริเวณ 4.40 บาท นะครับแล้วก็ที่บริเวณแนวรับนะแนวรับสำคัญอยู่ที่ 4.30 บาท
แนวรับ 4.30 บาท นะครับอันนี้คือ
ครับ
PDG พอดิจิจำกัดมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ
ครับ
ต่อมาครับคุณยุพาบอกว่าอาซีฟาตอนซื้อเนี่ยมีต้นทุน 8 บาท 20 สตางค์แนวโน้มจะเป็นอย่างไรอาซีฟาจำกัดมหาชนในเซ็ตครับคุณมิ้งครับ
ครับสำหรับตัวอาซีฟานะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลการดำเนินงานไตรมาสที่1นะครับอาจจะออกมาผิดหวังกับที่ตลาดคาดสักนิดนึง
ครับ
แต่ว่าในเชิงของภาพรวมอุตสาหกรรมเขานะครับภาพรวมสัก 1-3 ปีดูดีในเรื่องของการขยายการลงทุนเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าของบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยติดอยู่บริเวณ 8.20 บาทตรงนี้เนี่ยผมอยากแนะนำให้ถือรอสักนิดนึง
ให้คุณยุพากัดฟันถืออาซีฟาต่อไปซะก่อน
ครับผมมองว่าแนวต้านสำคัญเลยคือบริเวณ 7.70 บาท ถ้าพ้นได้น่าจะขึ้นไปถึงทุนได้นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นให้กัดฟันรอก่อนนะตราบใด
ครับแต่ในกรณี worst case ถ้าต่ำกว่า
ครับ
7.20 บาท ถือว่าอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของพื้นฐานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ให้ cut loss ใช่ไหมครับ
ให้ cut loss ครับ
ต่ำกว่า 7.20 บาท cut loss นะครับคุณยุพาครับแต่ตราบใดที่ยังไม่ต่ำกว่า
ใช่ครับ
7.20 บาทเนี่ยให้กัดฟันถือต่อนะครับ
ครับ
และถ้าเด้งขึ้นไป 7.70 บาทได้เมื่อไหร่ก็มีโอกาสลุ้นนะครับ
ครับ
ที่จะขึ้นไปเหนือทุนที่ 8.20 บาทได้นะครับคุณยุพาสำหรับอาซีฟาจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
ขยับไปดูต่อที่คุณลุ่งโรจน์นะครับ คุณลุ่งโรจน์ถามเอิร์ธจะรับได้ไหม ราคาพื้นฐานของเอิร์ธควรเป็นเท่าไหร่ Energy Earth จำกัดมหาชนครับ
ครับสำหรับหุ้นเอิร์ธนะครับถ้าดูในเชิงกลยุทธ์การลงทุน
ครับ
นะการเกิดฟลอร์ติดติดกัน2วันนะครับน่าจะเป็นผลจากการ force sell
ครับ
ซึ่งทางผู้บริหารก็ออกมาพูดแล้วนะฮะมีการยอมรับว่าถูก force sell จริง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงขายถือว่าหมด
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยรอในเรื่องของการ rebound เป็น technical rebound
ครับ
มองแนวต้านเอาไว้นะครับที่น่าจะขึ้นไปทดสอบคือบริเวณ248 นะครับถึงบริเวณ282
ครับ 2บาท48 สตางค์
ครับ
ถึง2บาท82 สตางค์
ใช่ครับอันนั้นจะเป็นแนวต้านที่มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบก่อน
ครับ
นะครับแต่ในกรณี worst case ถ้าต่ำกว่า208 stop loss นะครับ
ต่ำกว่า 208 stop loss ขายหนีออกมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณรุ่งโรจน์ควรจะรับระดับราคาไหนถ้าอยากจะเล่นเอิร์ธ
สำหรับการเก็งกำไรตรงนี้เนี่ยมอง upside มากกว่า downside เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทยอยซื้อตรงนี้ได้นะครับ
ทยอยซื้อราคาในตลาดได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รอขึ้นไปแถวแถว 248มีโอกาสทะลุไปถึง
ครับ
282 นะครับ
ใช่ครับ
เป็นแค่ Technical Rebound
ครับ
ชนแนวต้านสำคัญแล้วน่าจะขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับ
ครับ
นี่คือตัวเอิร์ธนะครับ
ครับ
เอาละครับด่วนจีจริงๆ ไปดู 2 หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จาก KGI ประเทศไทย ขอไม่เกิน 2 เหมือนเดิมครับ คุณมิ้งครับ
ครับตัวแรกนะครับผมเลือกเป็นหุ้นโมโน
โมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชนเหรอครับ
ใช่ครับ
ช่องโมโน29ป่ะ
เป็นทีวีดิจิตอลนะครับช่องหนึ่งครับ
ครับ
ก็สำหรับตัวโมโนนะสาเหตุที่เลือกนะมาดูในเรื่องของพื้นฐานก่อน
ครับ
ไตรมาสหนึ่งกำไร turnaround แล้ว นะครับเริ่ม turnaround นะครับไตรมาสที่2นะครับมีโอกาสที่จะ turnaround ต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้เรตติ้งของช่องโมโนขึ้นมาอันดับที่
ครับ
4คือเรียกค่าโฆษณาได้แล้ว นะครับประเด็นที่2อัตราการใช้หรือ utilization rate ของเขานะอัตราการโฆษณาของเขาเริ่มอยู่ในระดับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่
ครับ
นะครับไตรมาสที่1อยู่ในระดับที่ดีแล้วไตรมาส2เพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่1อยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผลการดำเนินงานไตรมาสที่2นะครับน่าจะเห็นภาพการเติบโตได้อยู่
ครับ
นะครับพร้อมกับถ้าจะเห็นภาพของหุ้นกลุ่มทีวีดิจิตอลเนี่ยจะเห็นว่ามีการขึ้นมาค่อนข้างเยอะทุกตัวเลย
ครับ ครับ
นะครับตัวโมโนมองว่ายัง laggard อยู่
เอาละครับ recommend จากทาง
ครับ
KGI ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของโมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชนครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ
และนำซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ครับเป้าหมายใน Bloomberg Consensus นะครับอยู่ที่บริเวณ4บาท3สตางค์
ราคาเป้าหมาย 4 บาท 3 สตางค์นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมาย 4 บาท 3 สตางค์สำหรับโมโนนะครับ
ครับ
และทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ครับทยอยเก็บได้ที่บริเวณ3บาท50
3 บาท 50 สตางค์นะครับ
ครับ
ทยอยเก็บได้แถว 3 บาท 50 สตางค์นะครับ
ครับ
แนวต้านระยะสั้นครับ
ครับมองว่าถ้ายืนได้นะฮะที่บริเวณ3บาท 56นะเป็นแนวต้านระยะสั้น3บาท56ถ้าทะลุผ่านได้ผมมองว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบ3บาท90
มีโอกาสทดสอบ3.90 บาทนะครับ
ครับ
เป็นแนวต้านระยะสั้นสำหรับขายทำกำไรระยะสั้นนะครับ
ครับ
ถ้าผิดทาง stop loss โมโนแถวไหนครับ
ครับจุด stop loss นะครับอยู่ที่3บาท28นะครับ
จุด stop loss โมโนคือ3บาท28 สตางค์หลุดมาตรงนี้ขายออกก่อนนะครับ
ครับ
ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับคุณมิ้ง
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมเลือกเป็นหุ้น ECL นะครับ
ECL ตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่งจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ทำไมถึงชื่นชอบ ECL ครับ
ครับตอนนี้ไป company visit มาล่าสุดนะครับยังไม่ได้ออกบทวิเคราะห์นะครับแต่ไป company visit มาล่าสุดก็คือภาพรวมของการทำ leasing ตอนนี้นะครับของเขาเนี่ยหลังจากที่มีกลุ่มต้องบอกว่าเป็นผู้ถือหุ้นจากญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทุนที่ 25% เข้ามาถือหุ้นแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ aggressive ในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อรถยนต์มือสองและรถ big bike
อืม
นะฮะจะเห็นว่าแตกต่างจากหุ้นตัวอื่นในตลาด
ครับ
คือมีพอร์ตลูกค้า big bike
อืม
ที่ตอนนี้ค่อนข้างเติบโตค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็มองว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อยู่นะครับแล้วก็ PE ratio นะครับในเบื้องต้น
ครับ
นะครับถ้ามองผลประกอบการปีนี้น่าจะมี PE ratio อยู่ที่ระดับแค่ 20 เท่า
อืม
เทียบกับอัตราการเติบโตนะฮะที่น่าจะแตะ 100% เทียบกับปีก่อน
ครับ
นะครับ
เอาละครับ recommend จากทาง KGI ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ ECL ครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ
แนะนำซื้อ ECL ตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่งจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ครับตัวนี้ยังไม่ได้ออกบทวิเคราะห์นะครับยังไม่มีเป้าทางพื้นฐานนะครับ
ยังไม่มีราคาเป้าหมายทางพื้นฐาน
ครับ
รู้แต่ว่าดีน่าสนใจ
ครับ
นะครับ งั้นทยอยเก็บแถวๆไหนครับ
ครับแนวรับจะอยู่ที่บริเวณ3บาทนะครับ
แนวรับอยู่บริเวณ3บาทนะครับ
ครับ
ยังไม่มีราคาเป้าหมายทางพื้นฐานนะครับคุณผู้ฟัง
ครับ
สำหรับตัวนี้ยังไม่มีนะครับแต่ว่าทยอยเก็บได้แถวๆ3บาทนะครับ
ครับ ครับ
แล้วแนวต้านระยะสั้นล่ะครับ
ครับแนวต้านระยะสั้นมองไว้ที่บริเวณ3บาท22สตางค์ซึ่งถ้าผ่านบริเวณ3บาท22สตางค์ได้จะเป็นการยกกรอบแนวต้านขึ้นไป นะฮะอาจจะเห็นที่บริเวณ3บาท80ถึง3บาท90ได้
อาจจะขึ้นไปแถวๆเกือบๆ4บาทได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ถ้าผิดทาง stop loss แถวไหนครับสำหรับ ECL
ครับจุด stop loss นะครับสำหรับคนเพิ่งเข้ามองไว้ที่บริเวณ2บาท86
หลุดมาถึง2บาท86สตางค์เมื่อไหร่ขายหนีออกมาก่อนสำหรับ ECL นะครับ
ครับ
นี่คือ2หุ้นเด่นจากทาง KGI ประเทศไทยประจำสัปดาห์นี้ก็คือโมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย4บาท3สตางค์และก็ตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่งจำกัดมหาชน อยู่ระหว่างจัดทำบทวิเคราะห์ยังไม่มีราคาเป้าหมาย แต่ว่าเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีมี story เล่นนะครับ1นาทีสุดท้ายจะฝากอะไรเพิ่มเติมเชิญครับคุณสุโชติ
ครับสำหรับในช่วงการเล่นหุ้นนะฮะในช่วงที่ตลาด sideway ออกข้างยังไม่มีเทรนด์ชัดเจนในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับถ้ามีการเบรกผ่านแนวต้านอาจจะมีแรงซื้อเก็งกำไรขึ้นไปเพราะว่าทุกคนอึดอัดตอนลงก็เหมือนกันนะครับถ้าหลุดแนวรับบริเวณ
ครับ ครับ
2560 ทุกคนอึดอัด
ครับ
นะครับระวังในเรื่องแรงขายนะครับอาจจะต้องชะลอการลงทุนสักนิดหนึ่งถ้าหลุดแนวรับสำคัญ
ครับ
แต่นะฮะสำหรับหุ้นกลุ่มหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าหลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วมีแรงขายลักษณะ panic sell
ครับ
นะครับคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มที่มองว่าน่าเข้าไปสะสม
ครับ
ถ้าเกิด panic sell เกิดขึ้น
เอาละครับขอบคุณอย่างสูงครับคุณสุโชติครับคุณมิ้งครับ
นะครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ ประเทศไทยนะครับมาให้แนวโน้มมาให้กลยุทธ์และฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนส่วนช่วงนี้ครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน